เอาละคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้กับพรหมนิมิตผมอยู่กับพี่โต้งกนกเทพเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเจ้าของร้านพรหมนิมิตนะฮะที่ทำเองนะครับมีลูกน้องสั่งสมวิชาปล่อยของรวมถึงขายเองอีก
ฮะ ใช่ฮะ
ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ทำมันทุกอย่างฮะเป็นตั้งแต่เจ้าของร้านยันจับกังฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเรามาในเคสของการ รีวิวหรือว่า restore ล้อเดิมนะครับที่ติดรถมาล้อคุณอาจจะถอยออกห้างมาเงา
ครับ
shiny นะฮะพอใช้ระยะหนึ่งด้วยความชื้นปัสสาวะหมานะครับหรือว่า เรื่องของการเฉี่ยวชน
ฮะ
มันก็มีเกิดขึ้น
ใช่ครับ
และอุณหภูมิบ้านเราแดดแรงบางทีเจอฝนเจออุณหภูมิอะไรแบบนี้ทำให้ล้อขึ้นขี้กลากง่าย
อืม ใช่ครับขึ้นขี้กากก็ ซ่อมได้อยู่ดีไม่มีปัญหา
ซ่อม นะฮะล้อขี้กากเนี่ยเราเอามาซ่อมปุ๊บคุณผู้ชมครับนี่เป็นล้อของรถ Honda นะฮะ
แอคคอร์ดที่ซ่อมเสร็จแล้วอันนี้
อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเงาเลย
คลิก
อันนี้เหมือนออกห้างเลยเนาะ
ฮะผมว่าเงากว่าออกห้างอีก
อันนี้ ผมเดาพี่ต้องใช้เครื่อง CNC ตัว
ใช่ครับผม
ในการจับกลึงนะฮะออกมาแค่แบบ0
ฮะ
จุดกว่าไมครอนเล็กมากๆและให้หน้าเงาขึ้นมาเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะกลึงเยอะนะฮะที่นี่ระวังให้อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะผมจะคลุมเครื่อง CNC นี่คุมเอง
ครับ เนาะอย่างนี้ทุกล้อเลย
โปรแกรมนี้จะเขียนเองเลยด้วย
แล้วเรามีวิธีการไม่ให้ล้อเป็นขี้กลากอย่างไรอะครับ
อ๋อยากฮะ ต้องคอยระวังถ้าเกิดโดนหมาฉี่หรืออะไรต้องรีบเอาน้ำล้าง
รีบล้างรีบเช็ดให้เรียบร้อยโอ้
ใช่ครับ หรือไม่ก็ใช้ปืนนะฮะ
ฮะ
หมามันจะฉี่ก็ยิงหมาฮะ
ใจร้ายว่ะ
อ๋อปืนหนังกระติก
อ๋อหนังกระติกนะฮะอ๋อนี่ทุกล้อที่ทำอย่างนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมล้อเป็นกลากนี่สนนราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้แหละฮะตกก็วงหนึ่งก็ประมาณ500-600 บาทอะครับ
เหรอประมาณ 500-600บาท
แค่นั้นนะครับถ้าเกิดมันไม่แค่ขี้กากแค่นี้ไม่มีอะไร
สี่วง เอามา 2,500 มีทอนไหม
มีทอนฮะ
คุณผู้ชมครับ
ผมว่าถูกกว่าอ่างนะ
โอ้ยไม่นะเดี๋ยวนี้1,500เองค่าห้อง
อ๋อเหรอก็จริงอะ
ต้องใจเย็นอ่ะเดี๋ยวจะมีปัญหาเอาเรื่องที่บ้านลูกกำลังโตด้วย
อ๋อ นั่นน่ะสินะ
นะฮะ
ภรรยาดูด้วยเนี่ย
ภรรยาดูไหมฮะ
ดูสิ
ผมไม่เกี่ยวนะท่านครับผมไม่เกี่ยว
นั่นน่ะสิฮะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะสามารถรับบริการแบบนี้ได้เบอร์อะไรครับ
ครับ 02 เอ้ย081ครับ6565333 02 222 6433ครับ
ถูกต้องนะคุณผู้ชมครับก็มารับบริการได้ล้อใครที่เป็นล้อ
ครับ
standard อยากจะทำให้ล้อตัวเองเนี่ยสวยใสเหมือนเดิมล้อละ500ถึง600 บาทเท่านั้นเองกับพรหมนิมิตนะฮะ
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยครับ
ครับผมครับครับ
ไปชมช่วงต่อไปของรายการนะฮะกับล้อดีแบบนี้และรายการเรสของเราครับ
ครับ